สร้างเซเว่นสาขาแรกในเมือง BIBITOWN ในเกม Mini World Creator จะเป็นยังไงบ้าง ไปดู สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในช่อง BREDOM นะครับทุกคน แล้ววันนี้ผมก็จะพามาสร้างเซเว่นอีเลฟเว่นใน Mini World Creator นะครับ มาเซเว่นเราก็จะเป็นแบบยังไงดี โอเค ได้ฝั่งนี้แล้วนะครับ ผมเนี่ยจะไม่ได้สร้างเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ เพราะว่าคือตอนนี้ Mini World ได้อัปเดตนะครับ ก็พวกระบบเก่าๆ มันก็เอาออกไปหมดแล้ว ก็คือมันจะทำยากกว่าเดิม ผมก็เลยคิดว่าจะไม่ทำดีกว่านะครับ มาทุกคนก็ต่อมาอย่างนี้ ประมาณนี้ โอเค อีกสักนิดละกัน ได้แล้ว ทำข้างๆ นะครับ ก็ข้างๆ เนี่ย ผมได้มาฝั่งนึงแล้ว เดี๋ยวเรามาทำฝั่งต่อไปกัน ข้างๆ เนี่ยเราไม่ต้องทำกระจกนะครับ เพราะว่าแบบมันไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเค นี่ทุกคนเราได้รอบๆ แล้ว เดี๋ยวต่อไปมาเรามาขุดพื้นกันดีกว่า ขุดไปเลย นี่ก็ยังดีนะครับที่ว่าที่ขุดอันนี้ยังอยู่นะครับ แบบขุดได้เยอะเลย ดูมันง่ายมันสะดวกมาก นี่ก็ขอร้องกับ Mini World ครับว่าอย่าเอาที่ขุดนี้ออกไปนะครับ มันจะทำให้ชีวิตลำบากมาก คือมันต้องขุดทีละอัน ขุดไปขุดไป ต่อไปเรามาวางพื้นกันดีกว่า โอเคทุกคนเราวางมาได้ประมาณหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาวางต่อกัน นี่ โอเค วางตรงนี้ มาแล้วก็ตรงนี้ โอเคทุกคนเราวางพื้นแล้ว นี่ เป็นไงสวยงามไหมทุกคน มาเรามาติดกระจกกันหน่อยดีกว่า กระจกเราจะใช้เป็นกระจกธรรมดานะทุกคน อันนี้ เอาสีเป็นสีนี้เหรอ ได้ไหม โอเคได้ เอาแบบนี้แหละ โอเคเรามาวางข้างบนกัน ได้ไหม เราจะวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำให้มันมีแบบยื่นออกมาด้วย มาทุกคนต่อไปนี่ ตอนนี้เราได้ป้ายแล้วต่อไปก็เหลือในร้านเรามาตกแต่งในร้านกันดีกว่า ป้าย เฮ้ย อย่างนี้แหละ มาอีกตู้หนึ่ง ปึ๊บ ตู้เล็กมาก เอาตู้ขาวออกแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งตู้นี้แทน เพราะว่าตู้ใหญ่ๆให้ดูให้มันอยู่ด้วยกันก่อน มีสีเขียวอีกอันนึง โอเค ทุกคนมาเรามา ตั้ง ตู้เล็กไว้ข้างๆนี้ โอเค ประมาณนี้ได้ เรามาจัด พวกขนมกันบ้างดีกว่า เราจะทำเป็นล็อกๆไป เซเว่นก็จัดยังไง มาทุกคนของเซเว่นก็จะเป็นล็อก คือจะตั้งข้างหน้าอย่างนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็จะเป็น ข้างในก็ แบบนี้ ใช่ไหม โอเค แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้โอเคได้ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาวาง ชั้นตรงนี้กัน โอเคมา ตั้งตรงนี้แล้ว แล้วก็ เราเปลี่ยนดีกว่า โอเค ตั้งตรงนี้ ตรงนี้ ได้ไหมทุกคนโอ้ยสวยมาก โอเค เฮ้ยดูดีนะ โอ้ดูดีมาก ไหนนี้ โอเคเรามาตั้งกันก่อน มาแล้วก็เราจะมาวาง พวก ของตรงนี้ไว้ข้างหน้ากันดีกว่า โอเค มาตั้งตรงนี้ไว้ เอ้ยไว้ข้างหลังนี่นี่แหละ ดูเป็นเซเว่นมาทุกคน เนี่ยเซเว่นจริงๆมันต้องอย่างนี้ นี่ขาดอย่างเดียวเลยนะเนี่ย คือ standee bus ตั้งตรงนี้เนี่ย ขาดอย่างเดียวเลยเนี่ย มาทุกคนมา เรามาตั้งที่คิดเงินดีกว่า ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่แหละ ก็ เออ นี่แหละ แล้วก็ข้างหลังสักสองตัว เราอ้างอิงตามความจริงนะทุกคน เออ นี่แหละ เซเว่นที่แท้ เซเว่นที่แท้ทรูอยู่นี่แหละ แต่มันขาดสแตนลีย์บัสนี้ ครับทุกคน สำหรับการสร้างเซเว่นอีเลฟเว่นใน Mini World นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย